สวัสดีครับวันนี้ครับเราสิเดินทางไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับสถานที่คือต้นตาลครับขอนแก่นครับ เราสิไปถ่าย MV ครับเพลงรถแห่ฟรีเวอร์นะครับ มีทีมโมเดลหน่อยหนึ่งทีมโมเดลหน่อยสองไทยรถแห่ชัยภูมิ แล้วก็ดาวเชียงเดือนบุรีรัมย์ครับ นี่ครับกำลังเตรียมรถอยู่ครับว่าสิออกเดินทางบ่าย 3ครับผม ครับรถแห่ครับ ทีมโมเดลหน่วยที่หนึ่ง ได้จอดยาวครับ หลังจากที่งานสุดท้ายวันที่16เมษายน มี16เมษายน นะครับ 16เมษายนเป็นงานสุดท้ายของรถแห่ครับ แล้วก็ลากยาวมาจนฮอดวันที่10กว่าแล้วเลย รถล้างไว้อ้อล้างรถเลยครับผมบ่ได้เข้ามาโดน เพราะผมไปขับรถให้หลวงพ่ออยู่ น้ำมันเครื่องปั่นไฟเรามีหน่อย แต่ว่าบ่ได้ใช้หลายดอกวะคันได้เปิดอีหลี
เออถามพยาแล้วว่าบ่ได้เปิดเด้
แต่เอาว่าเปิดไฟน่ะ ไม่เปิดไอ้ว่าเปิดไฟมันตัว
เปิดไฟอินเวอร์เตอร์ตัวสตาร์ทรถได้
อินเวอร์เตอร์เด้อ
ถ้าลำเรียงน้ำมันคือ อัน
Power เอก ของไอ้เอกก็ยกลงครับ เพื่อให้รถเบาขึ้น เป็นเบสมาอยู่แทน นี่ครับเบสของแท้ครับ เบสที่ OC เดี๋ยวสักครู่เราสิเดินทางไปที่ต้นตาลขอนแก่นนะฮะ รถแห่อีก3คัน น่าจะอยู่พุ่น สิเป็น4คันครับอยู่พุ่นครับ ตอนนี้ออกกำลังบัดจีไฟอยู่ครับ เดี๋ยวมา ชมบรรยากาศการเดินทางของเรานะจ๊ะ นี่ครับสิออกไปงานนะสิออกไปต้นตาลเนี่ย เดินทางกันเลยนะจ๊ะ ว่าสิไปเหี่ยวก็ลืม แม่นสันท้องหลังมีของเผยอยู่เนี่ย มีแต่ของโอเดี๋ยวอยู่นี่ เอา เบียดแล้วมีเตะ ตอนนี้ทีมมาริโอนั่นเองกับมาหอดแล้วครับ สนามฟุตบอลต้นตาลอารีนานะฮะ สิทธิ์ไทยกันยุ่มมองนี้ครับ ตอนนี้ดาวเชียงเดือนกำลังมาทีมสองกำลังมาไทยรถแห่กับกำลังมาครับ ไทยรถแห่ติดตมพึงดึงขึ้นได้ ลานกว้างครับ ฮัลโหลครับ มาอยู่ครับ ครับได้ยินบ่ครับ ได้ยินอยู่เจ้าได้ยินข่อยบ่ ฮัลโหล ไอ้ได้ยินบ่เนี่ย เอา ตอนนี้ทีมเรโอในสองกลับมาหอดแล้ว นี่ครับชมพูแดงชม ทีม เมืองทางขาง นี่กับทีมงานไฟกันเสร็จระบบ เหลือไทยรถแห่ท่านในมาครับดาวเพียงเดือนกับมาแล้วครับ เป็นห้องแอร์ทีมสอง
อีมัวจังหวัด อีมัวจังหวัดผู้ใดจ้างงาน ต้องเปิดยูทูบมัน
เนี่ยอันนั้นเรื่องกันเดียว
ผมตั้งแล้วนั่น MD เนี่ยผมตั้งแล้วช่อง YouTube มัน
ใส่ก้อนหมูความ นี่ทีมหนึ่งฮะ ทีมสองนะครับ เวที เป็นดาวเชียงเดือนครับ ไทยรถแห่วัฒนมาครับ
หน่วยหนึ่งสิคูกันกับไทยรถแห่อยู่ด้านหลัง ตรงพุ่นอันที่เสียบนะที่เสียบหันดากไปทางพุ่นหันหัวมาทางนี้ของหน่วยหนึ่งของ
สร้างอยู่พุ่น อ๋อสร้างอยู่ฝั่งนั้น
ต้น ของหน่วยสองก็ต่อข้างกันสีชมพูนี่ ของสร้างสีหันหน้าเขาหากันกับดาวเชียงเดือนลอดไทยรถแห่มาเสียบจากข้างข้างนี้ไปปึ๊บไปสิ
แล้วให้เพิ่นตั้งก่อนบ่
แต่ว่าต้องไปกลับรถมาจากทางพุ่นทั้งสองคันเลยปะ
ให้เพิ่นตั้งก่อนบ่เขาจังบ่เคียงเพิ่น
แม่นมันต้องตั้งก่อนเพิ่นสิตูดทัด
มันต้องสิ เตรียม อ๋อเสียงภาษาเขาดังวันเหรอ บัวผมไหมมอใช่ไหมดัง <laughs> เอาย่ำเรียวรอหลังมันนั่นนี่ละ รอหลังก่อนอ่ะ
ไม่ใช่ข้างหน้าเป็นอันตัวนั้นอันแค่นี้ร้อยไปเลย แต่เพราะมันเลี้ยวใส่ช่วงแคบ
อ๋อ อ๋อรอหลังอันรอหลังมันนั่นไปน้ำซื่อๆเนาะมันร้อยเหรอเนี่ย
แมนแต่ว่ามันบ่ได้ยกร้อยแต่ว่ามันบิดตอนนี้มันใส่ข้างหน้านี่สดแต่เพราะมันใส่ช่วงแคบ
ครับ ไอ้ว่าจำมันนี้เนี่ย หันหน้าเขาช่าง
เอาสร้างไปทางพุ่น
กำลังหาหมองจอดกันครับ มันว่าบังเสานี่ดิวะของสร้างไหมไอ้ว่า
ต้องเดินหน้าไม่อีกเนาะรอหน้าไม่อยู่รอเส้นบ่ เดี๋ยวนะ <coughs> หน้ารถตรงที่ซื้อได้ก่อน รอตรงที่เส้นมัน รอ
รอเส้นนี้นะครับรออยู่เส้น แต่ว่าสองคันมันเป็นสูตร มันติดกันเลยนะครับแบบติดตัว
บ่อันหัวรถมันโผล่มาจากรอยอยู่ หัวรถก็สิมาพี่เนาะถ้ามันก็ถึงหัวรถถือโผล่มาพี่
เนี่ยครับมันก็สิเหลือช่องน้อยๆช่อง แค่สิบ่ยังช่องบ่ที่เขาเจ้าเฮ็ดเอา
ครับ
ตอนเกม
เกินเส้นเล็กน้อย
เกมนี้ส้มแบบแบบคงกับบ่ค่อยพูดกันได้
กำลังเตรียมครับกำลังเตรียม ไอ้ว่าครับ
ต้องไปอีก
เราของสร้างมันสิว่าบังเสาติ
ฮะ
สร้างมันสิว่าบังเสาติ
แต่สิบังอยู่ละมันหรอก คนไทยคนเต็มอยู่ตรงนี้นะ
อ๋อดักรถสร้างไม่อยู่ดักหน้ารถสร้างมันอยู่ดักบนห้องมันเนาะ
บ่เด้ เออว่ะเขาทำสิบังเสา
นี่ดาวเชียงเดือนกำลังเข้ามาครับ
อีกท่านหนึ่งมันสิบังเสาครับ ผมต้องเดินมาอีก รอผมต้องมาอยู่เส้นเพีย เพราะว่ามันต้องเสียงรถไอ้ รอหน้ารถมันยิงมาหน่อยหน่อย รอหลัง เอาเขาต่อดาบ บังเสาอยู่ผมต้องเดินอีก เอาแล้วสิล่ะเมื่อกี้
อ่า
ว่าท่านนี้มันเวียนมันต้องแพ้ไม่อีกจังซี่นะ
สงสัยจะได้จอดไว้ก่อนเขาถ้ารถแห่ถ้าได้มาเลย
ดาวเชียงเตือน
ถ้ารถแห่ขั้นเหลือง
ท่านเหลืองสิยุปูนนะท่านน่ะ
ขึ้นได้แล้วเด้
ได้ท้ายแล้ว จอดข้างใน ผู้โดยสารชาวญี่ปุ่นแล้วครับ ก็พวกถนอมรถให้ไปอย่างนั้นนี่ก็ต้องขับ
เดี๋ยวแกแล้ว ตอนนี้เสี่ยวทีมสองของมาเทียบครับ ให้รถแห่กับกำลังมาครับ เอว่าครับว่าแม่นเพิ่นเอาไปถ่ายสุทัศน์เสีย ข้างใต้นั้นเป็นอันเจียนไหม
ฮะ แต่แม่นก็ต้องทัดเนี่ยเห็นรถต้อยไหม
อ๋อ เดี๋ยวเห็นดอกแค่นั้นเหมือนกับว่ามีตะเกียงนะ เดี๋ยวเข้าไปนะ
เออมันเป็นเสียงกลางสอดดีนะ
อันนี้ปล่อยล้มยังเนี่ยปล่อยล้มหลังดิ
บ่แม่นนะ เหมือนคุณนี่ล่ะทางไหนคุณนี่ล่ะ
ข้างในเสีย
คุณอยู่ข้างรถเก๋งรถยังเข้าไป
ปล่อยล้อหลังยังพันเนี่ย
อ๋อบ่
เห็นว่าเหมือนกับดักเหมือนกับหนามันย่อยเอว่ารถล้อหลังเราหัดบ่หมุนตัวเนี่ย
อย่าซ้ำแล้วไม่ได้หรอกครับไม่หรอก
เฮ้ยเท่รถจังสิ
หนาร้อยละ
มึงไปยืนอยู่ไกล สร้างรถสร้างขึ้นเทหนาร้อยมา เอาสิละย่าไปเฮีย
ขึ้นหน่อยแฮว ติดกดเนาะ
ว่ามันไปดันดากเขาเบอร์เตี้ย
นั่นแล้ว
มันเป็นดากเขาเบอร์หัวงุ่มมันฟัน
1 2 2 1 2 1 2เราเชียงเดือนนะฮะ เดี๋ยวรอไทยรถแห่มานะครับเราจะดูไทยรถแห่ต่อนะครับ กับทีมหนึ่งกับทีมสองเปิดขางใส่กันครับ
ก็บอกหน่อยดิสบายเลย
กันเต็มๆครับ
ช่องไหนเนี่ย
ยังอีก
ช่องไหนเนี่ย
ช่องไทยพญาชัย Official ครับผมกำลังมาด้วยกระแสตอนนี้ คือมาดับช่องแม็กซอยตันเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อโอเคโอเค
โอเคก็อยู่นี่แหละ อะไร
ทีมสองกับเปิดคางครับพี่น้อง เพิ่นเอาไปรถ เวทีรถอันระบบไฟ ติดแอร์ความเลยครับ
ตอนนี้มีระเบิด เป็นนิวเคลียร์เป็นจรวดนิวเคลียร์หรือเปล่าครับเนี่ย
ตอนนี้ก็รอไทยรถแห่ รอไทยรถแห่มา
ผ่านเพื่อ
ดึกขึ้นไปรถย่อง
เออนี่น้ำแข็ง
เอาเถอะ ว่าผมกินน้ำแข็งกินเบิดผมเดี๋ยวผม ซื้อจนคุ้มเลยผม รอไทยรถแห่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งตอนเสร็จระบบแล้วครับ ตอนนี้ครับไทยรถแห่ก็มาถึงแล้ว โอ้ไม่ล้างออกก็ฉีดสเปรย์เลย <laughs>
มันบอกว่าไปเอาปลั๊กจากนี้ได้
ตอนนี้ดาวเชียงเดือนก็เข้าที่นะครับ ชิดดากเลยครับ เอาไปชิดตูดเลยพี่ เดินหนาชิดตูดเลยครับเอาหนาชิดตูดเลย สวยครับสวยครับสวยแต่ละขั้นครับ โชคก็มาแล้วครับ สวัสดีจ้า โอ้นายทำไมถึงจ่อยลงอ่ะ โอ้ไม่ใช่หรอไม่มีจะแดกโอ้หายไปครึ่งหนึ่งเลยไปเล่นอะไรมาเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งช่วงที่เตรียมพร้อมสู่สิ่งสู่อย่างนะครับเนาะ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มถ่ายครับ สวยงามครับสวยงามฝากติดตามรับชมครับ เดี๋ยวฝากช่องนะครับเด้อแม็คซ์ ซอยตันครับมื้ออื่นเฮาสิไปไสครับโปรดติดตามครับ สำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายและสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ สำหรับคืนมื้อนี้ครับก็เสร็จลงแล้วครับ มื้ออื่นสิไปอัดต่ออยู่ที่น้ำพองครับสิเป็นทีมไอโอโนหนึ่งครับไปคันเดียวครับ ดาวเชียงเดือนก็สิกลับบุรีรัมย์ครับไทยรถแห่ก็สิกลับ ชัยภูมิ นี่ก็สิกลับโกสุมสารคามครับสองคันนี้ครับ ทีมสองถอยออกไปก่อนละ โอเคนะครับฝากติดตามด้วยนะครับแม็คซ์ ซอยตันครับ ซับมือ ฟันดีและสวัสดีครับ